สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม BT Panic วันนี้ผมตัดสินใจแล้วว่าจะ เล่นวันละสามด่านแล้วกัน เพราะผมคิดว่าวันละหนึ่งด่านสองด่านคลิปมันจะสั้นเกินไปไงก็เลยเอาแบบเอาวันละสามด่านแล้วกันนะ มาด่านแรกของวันนี้ วิเศษ ว้าว ว้าว เมื่อกี้เกมเป็นอะไร เมื่อเมื่อกี้นี้เกมมันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะจู่ๆมันก็หลุดออกไปเฉยเลย ตกใจหมดปัดโธ่ เฮ้ย ไม่ใช่ผิดผิดผิด เมื่อกี้เอาจะเอาจานกับ เอาจานที่เก็บแล้วกับเอ่ออาหารมาเสิร์ฟโต๊ะสี่ กดผิดกดผิดโทษโทษคุณลูกค้า แป๊บนึง คนนี้มาสามคนเดี๋ยวเอาไว้โต๊ะนี้ เอาไว้โต๊ะสี่ นี่จะได้คะแนนคูณ ปึ๊บ เออ อ่าฮะ ต้องการคะแนนคูณเยอะๆเลย เพราะว่าจะได้ตังค์ ได้ตังค์ โอ้ลูกค้าสามคนเหรอ แป๊บนึงนะคุณลูกค้าโต๊ะเต็ม เข้าใจไหมคุณลูกค้า เข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม โอเค ลูกค้าหมด เฮ้ย แต่ เอาโต๊ะนี้แล้วกัน เสียดายโต๊ะสี่อ่ะ มันคะแนนคูณสองไง เดี๋ยวเอาพวกตัวสีน้ำเงินมา อือหือ เราต้องใช้หัวในการ เก็บตังค์หน่อย โอเค ต้องใช้สมองนิดนึง ต้องใช้หน่อย เชฟร้านเรามีคุณภาพมาก อาหารทำไวสุดๆ แป๊บนึงนะคุณลูกค้ารอก่อนรอก่อนรอไปก่อน โต๊ะสองจะหมดละ เดี๋ยววางใส่โต๊ะสองแล้วกัน โอเค โอ้คนนี้มาสามคนพอดีเอาไปเลยคะแนน เอาคะแนนไปเยอะๆ เอ้ยอืมอืม อ่า สั่งอาหารเลยไหมคะ โหแดงแดงทั้งอาหารแดงทั้งคนแดงทั้งโต๊ะ โอ้ตังค์ไม่ถึงเจ็ดพันอะไรวะ เถ่าวะ ไม่มีลูกค้าแบบโบนัสมาอีกสักสองสามโต๊ะหน่อยเหรอ ขอบคุณที่ใช้บริการ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ ก็คือด่านต่อไปแหละ เฮ้ยกาแฟ อ้าว ทุกคนไม่รู้เลยสินะว่าในอดีตของฉันน่ะลูกค้าทุกคนต่างก็ตั้งฉายาให้ฉันว่านักยัดน้ำ <laughs> เดี๋ยวจะแสดงให้ดูว่านักยัดน้ำน่ะมันเป็นยังไง เอาล่ะคุณลูกค้าในเวลาที่ลูกค้ากำลังเลือกเมนูอยู่นั้น เดี๋ยวฉันจะยัดน้ำคุณลูกค้าทุกคนที่มาร้านนี้เลยค่ะ ยัดไป กูจะยัดเอาให้ท้องบวมเลย ไม่ไง <laughs> นักยัดน้ำกลับมาแล้ว นี่เป็นไงหัวใจเต็มทุกโต๊ะบอกเลย ลูกค้ากินเร็วเลยแบบกินข้าวอย่างไวอ่ะไม่ใช่อะไรนะปวดเยี่ยว <laughs> อ่าลูกค้าหัวใจไม่เต็มหัวใจไม่เต็มไม่ได้ โต๊ะ น้ำเงินสองคนเหรอเดี๋ยว คิดก่อน เดี๋ยวเอาเอาสองคนนี้มาก่อนมันได้คะแนนคูณ เอานี้ไปเอานี้ไป เออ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 เอาวะเอาวะอยากได้คะแนนคูณไม่ใช่อะไรหรอก ต้องการคะแนนคูณคูณหนึ่งคูณสองคูณสามไปเรื่อยๆโอ้โหไม่เป็นไรเดี๋ยวมาโต๊ะนี้แทนโต๊ะสี่ เออเออไปนึงนะไปนึงนะไปนึงนะกูไม่ทันไม่ทันไม่ทัน เอานี้มาก่อน เฮ้ยเฮ้ย โอเค โต๊ะสาม อ๋อ นี่ก็ได้ อ้าว หน้าบึ้งใช่ไหม หน้าบึ้งใช่ไหมให้คุณลูกค้า จัดให้ จากหน้าบึ้งจะกลายเป็นหน้าบูด ไม่ได้บูดเพราะอะไรนะ บูดเพราะกาแฟ <laughs> ยัดกาแฟ ยัดเอาให้ตื่นอ่ะ คือทั้งคืนไม่ต้องนอนอ่ะ มาเลยมาเลยหน้าบูดหน้าบึ้งใช่ไหม จัดให้ เจอนักยัดน้ำหน่อยเป็นไงอ่ะ เออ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  ปึ๊บปึ๊บ งงหมดแล้วกู งงหมด อืม อืม หัวใจไม่เต็มไม่ได้ หัวใจไม่เต็มไม่ได้นะ เอาไป เอาเชี่ย มือเต็ม เอากาแฟไปก่อน ฮึบฮึบ แป๊บนึง คุณลูกค้า แป๊บนึง ชึบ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  มานี่ ไป อ้าว โต๊ะหนึ่งไม่เต็ม
ได้เลยหัวใจสามดวงใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกาแฟร้านกู
<laughs> หมั่นไส้โต๊ะหนึ่งว่ะเชี่ย ยัดอีกสักที อย่าเพิ่งกินเร็วคุณลูกค้า เดี๋ยวติด
คอหลัก เดี๋ยวก็ติดคอหลัก
เจอกาแฟร้านกูหน่อย เออ กลับบ้านไปเยี่ยวด่วนๆ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านเราของวันนี้ อ่า วิเศษ โอ้ ต่อไปก็ไอ้นี่ใช่ไหม น่าจะเปลี่ยนร้าน เอ้ย รีโนเวทโต๊ะใหม่ โต๊ะผ้า โต๊ะผ้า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 อะไรวะ โต๊ะเพิ่มขึ้น เออ โอ้ นักวิจารณ์อาหาร คือนักวิจารณ์อาหารเนี่ย เราจะต้องเอาใจเขาครับ แบบบริการทุกระดับประทับใจ กูจะยัดน้ำให้ปอดบวมเลย เออ คุณลูกค้าครับ ไม่ทราบว่าต้องการรับกาแฟหน่อยไหมคะ
เออก็ดีนะคะ
จัดไป เฮ้ย นี่ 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 แล้วก็มันนี่ โต๊ะสี่ใช่ป่าวะโต๊ะอะไรวะ โต๊ะไหนโต๊ะหนึ่งโต๊ะสองเนี่ย ซ้ายบนโต๊ะหนึ่ง ขวาบนโต๊ะสองอันนี้น่าจะไอเฉียไอโต๊ะอะไรวะช่างแม่งแล้วกัน ไม่ใช่ ปึ๊บ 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 เอาไว้โต๊ะบน นี่ยัดได้ยัดยัดได้ยัดกูบอกเลย นักยัดน้ำกลับมาแล้ว คนนี้มาสี่คนนี้มาหนึ่งคนนี้ไป นักวิจารณ์อาหารมายังวะกูจะยัดให้บวมเลย อ่าโต๊ะนี้หัวใจยังไม่เต็มอ๋อโต๊ะสี่ อ้าวโต๊ะหกกับโต๊ะห้าขี้โมโหใช่ไหมจัดให้เดี๋ยวกูจะยัดน้ำยัดจะยัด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 ให้บวมเลย ลิ้นพันเมื่อกี้อ้าวมาแล้วนักวิจารณ์อาหารนั่งคนเดียวไป ทำไมนักวิจารณ์อาหารตัวเขียวจังวะ ไปนึงไปนึงไปนึง เออ ยัดไปสักทีเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวอ้าวชิบหายแล้วมีคนมาสามคนและนักวิจารณ์อาหารนั่งอยู่นี่ไปนั่งด้วยได้ไหม <laughs> ยัดไปอีกสักทีนักวิจารณ์อาหาร อ้าวหมดแล้ว บ๊ายบายเฮ้ยได้ดาวมิชลินสตาร์สี่ดาวอ่ะสุดยอดขอบคุณสำหรับดาวอีกหนึ่งดวง มีใครอยากได้กาแฟเพิ่มไหมไม่ต้องดีกว่า ไม่ว่าลูกค้าท่านไหน ไม่ว่าลูกค้าโต๊ะไหนที่อยากจะได้กาแฟหรือไม่อยากได้กาแฟกูจะยัดให้หมด มาร้านนี้ต้องกินกาแฟเข้าใจไหม โต๊ะไหนยังไม่เต็มวะอ่านี่นี่นี่โต๊ะสี่ นี่ <laughs> หน้าบูดหน้าบึ้งทำไมฮะคุณลูกค้า รอหน่อยไม่ได้เหรอ มา หน้าบูดหน้าบึ้งใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอของจริง หมั่นไส้โต๊ะนี้ว่ะ ยัดไป ยืนกดดันเลย ขาวโชว์ไปดิ อือ เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวอาหารติดคอ เออกาแฟอีกสักแก้ว ก่อนกลับ <laughs> บ๊ายบาย และนี่ก็คือฉายาที่ฉันได้มาไงล่ะ นักยัดน้ำ <laughs> ด่านต่อไปก็เอาไว้มาต่อวันพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะทุกคน